สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวมื้อเย็นประจำวันพฤหัสบดี ขออภัยค่ะ ประจำวันพฤหัสบดีที่31ตุลาคม วันนี้คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันมนชยาคุจูนะคะ เดี๋ยวเรากันไปที่ประเด็นข่าวแรกกันค่ะ นายกรัฐมนตรีนะคะ โพสต์ภาพอบอุ่นคู่กับน้องทิทาและน้องทาสินที่เข้ามาดูแลนะคะ เผยขอโทษยกเลิกนัดหมายวันนี้บอกอาการดีขึ้นแล้ว ฉีดยาให้วิตามินอีกรอบ หมอแนะนำให้หยุดอีกวันนะคะ แต่ว่าไม่ยอมค่ะ เจอกันพรุ่งนี้ที่101โดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีโพสต์รูปพร้อมข้อความผ่าน IG ส่วนตัว ชื่ออิงศิลป์21นะคะ โดยเป็นภาพนายกรัฐมนตรีสวมชุดผ้าไหมทอมือสีกลีบบัว ซึ่งสวมใส่ในการทำงานเมื่อวันที่ 30 ตุลาคมที่ผ่านมา พร้อมภาพคู่น้องทิธานลูกสาวคนโตและน้องทาสินลูกชายคนเล็ก อยู่ในอิริยาบถสบายๆ ซึ่งบุตรสาวและบุตรชายนอนตัก พร้อมทั้งสวมกอดนางสาวแพทองธาร ก็ดูเป็นภาพที่อบอุ่นนะคะ โดยมีข้อความระบุว่า กราบขอบพระคุณ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆประชาชนที่รัก ทุกๆคนที่ส่งความห่วงใยมาทุกช่องทางซาบซึ้งใจมากๆ และกราบขออภัย นัดหมายวันนี้ที่ต้องยกเลิก ไม่ชอบที่สุดการนัดแล้วต้องยกเลิก ฉีดยาให้วิตามินอีกรอบ คาดว่าจะดีขึ้นแน่นอน และวันนี้คุณหมอแนะนำให้หยุดอีกวัน แต่คิดว่าไม่ต้องแล้ว เพราะมีพยาบาลจิ๋ว2คนดูแลที่บ้านอย่างดี วิ่งวนไปมาช่วยชวนแม่ดูทุกสิ่งอย่าง แม่ก็นอนนิ่งๆ ส่งยิ้มอ่อนๆให้เด็กๆ #MMDPSKid 101 เจอกันพรุ่งนี้ ประเด็นต่อไปไปที่กกต.ค่ะ มีมติส่งศาลรัฐธรรมนูญนะคะ ฟันสมชายเล่งหลักพ้นสวแล้ว ด้านหมอเกตรอลุ้นต่อสัปดาห์หน้าค่ะ โดยผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมคณะกรรมการเลือกตั้งกกต.นะคะ ยังไม่ได้มีการพิจารณารายงานผลการตรวจสอบคุณสมบัติของแพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย สมาชิกวุฒิสภาที่สำนักงานกกต.เสนอ เนื่องจากวาระพิจารณาของกกต.วันนี้มีหลายเรื่อง ที่กกต.ต้องดำเนินการให้ทันตามเงื่อนเวลาที่กฎหมายกำหนด เช่นการวินิจฉัยสิทธิสมัคร ขออภัยค่ะ เช่นการวินิจฉัยสิทธิในการสมัครของผู้สมัครรับเลือกตั้งที่เป็นผู้บริหารหรือสมาชิกสภาท้องถิ่น การจัดทำคำชี้แจงเพื่อยื่นต่อศาล การอนุมัติงบประมาณของกองทุนเพื่อการพัฒนาพรรคการเมือง อีกทั้งเรื่องดังกล่าวอยู่ในวาระท้ายๆ กกต.จึงให้มีการนำไปพิจารณาในการประชุมสัปดาห์หน้า ในขณะที่ ประวัติของทางหมอเกตนะคะ โดยทางรองศาสตราจารย์ ดร.แพทย์หญิงเกศกมลเปลี่ยนสมัย สวสาวสวยที่มีคะแนนสูงมาเป็นอันดับหนึ่ง โปรไฟล์ไม่ธรรมดาค่ะ โดยทางสวหมอเกตนะคะ ปัจจุบันอายุ 45 ปี ประกอบอาชีพแพทย์และนักธุรกิจ โดยมีวุฒิการศึกษาทั้งในระดับปริญญาตรี ปริญญาโท และปริญญาเอกหลายใบ ทั้งจากมหาวิทยาลัยในประเทศไทยและมหาวิทยาลัยในต่างประเทศ ประกอบด้วยปริญญาตรีหลักสูตรแพทยศาสตร์บัณฑิต วิทยาลัยแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต ปริญญาโทหลักสูตรศิลปศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาการบริหารจัดการองค์การ มหาวิทยาลัยเกริก ปริญญาเอกสาขาวิชาการจัดการและพัฒนาทรัพยากรมหาวิทยาลัยแม่โจ้ ปริญญาเอกบริหารธุรกิจดุษฎีบัณฑิตจากแคลิฟอร์เนียยูนิเวอร์ซิตี้ ปริญญาเอกรัฐศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตจากแคลิฟอร์เนียซิตี้ และปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จาก UIPM University International เป็นต้นค่ะ ขณะเดียวกันนะคะก็มีรายงานว่าเมื่อเร็วๆนี้นะคะทางกกต.มีมติให้ส่งศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้สมาชิกภาพ ความเป็นสวของนายสมชายเล่งหลักสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 82 วรรค 4 หลังศาลฎีกามีคำพิพากษาตามที่กกต.เสนอเพื่อให้เพิกถอนสิทธิเลือกตั้งเป็นเวลา 10 ปี เนื่องจากในการเลือกตั้งปี 2566 นายสมชายซึ่งเป็นผู้สมัครรับเลือกตั้งสสสงขลาเขต 9 พรรคภูมิใจไทยรู้เห็นสนับสนุนให้มีการแจกเงินแก่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งเพื่อจงใจให้ลงคะแนนให้แก่ตน กกต.จึงเห็นว่านายสมชายเป็นบุคคลที่มีลักษณะต้องห้ามในการดำรงตำแหน่งสวโดยขณะนี้อยู่ระหว่างกกต.จัดทำคำวินิจฉัยและยกร่างคำร้องก่อนที่จะยื่นต่อศาลรัฐธรรมนูญต่อไป ไปต่อกันเรื่องของ The Icon Group กันต่อนะคะ ทางทนายบอสพอลค่ะ ก็เตรียมเข้าพบบอสดารา แท็กทีมทนายความสู้คดีร่วมกับ 18 บอสนะคะ ก่อนที่จะเข้าพบ DSI หารือการนำพยานกว่า 2,000 คนเข้าให้ปากคำ ไม่มั่นใจว่าเป็นประโยชน์ต่อรูปคดีหรือไม่ แต่เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของผู้ต้องหาค่ะ ยืนยันไม่ได้เป็นการประวิงเวลาให้ส่งสำนวนแน่นอนนะคะ โดยเมื่อช่วงเช้านะคะ ทางนายวิทูลเก่งงานค่ะ ทนายความของนายวรัตพล วรัตวรกุลหรือว่าบอสพอลนะคะ ก็เดินทางมาที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพเพื่อขอเข้าเยี่ยมบอสพอลค่ะ โดยก่อนเข้าเยี่ยมก็ได้มีการเปิดเผยต่อสื่อมวลชนนะคะ เดี๋ยวเราไปชม VTR กันค่ะ
กันหลายทีมเนาะทีมหลายๆทีมเข้ามาที่เรือนจำกันหมดครับผม
เบื้องต้นจะมีการหารืออะไรเป็นพิเศษบ้างคะสำหรับประเด็นในวัน
คือเรื่องต้นคือผมจะต้องส่งงานของการไปแจ้งความ นักร้องสาวให้กับทางอีกชุดฟ้องกลับทำต่อ
อืม
ครับผมเบื้องต้นจะเป็นงานผมจะเป็นอย่างนั้นส่วนงานอื่นๆที่เขาต้องทำอะไรวันนี้ประชุมกันแล้วแบ่งงานว่าผมจะทำหน้าที่ไหนเขาจะอีกทีมหนึ่งจะทำหน้าที่อะไรแล้วก็คุณพอ ว่ายังไงวันนี้มีเข้ามาหลายทีม
อืม
จะได้คุยกันทั้งหมดวันนี้ผมมียื่นใบแต่งทนายให้คุณกันเซ็นด้วยเพราะว่าตอนนี้เราเซ็นแต่งทนายแบบไขว้กันหมดทุกสายแล้ว
คือให้คุณกันเซ็นในที่นี้คือหมายถึงว่าเป็นทนายให้เหรอคะหรือว่ายังไง
ครับผม ใช่ครับทุกคนเซ็นไขว้กันหมดเลยเพื่อที่ว่าจะได้คุยกันได้กับ จะได้คุยกันได้กับผู้ต้องหาทุกราย เลยไม่ได้แบ่งแยกแล้วใครลูกความทนายคนไหนลูกความคนไหนในเนื้อรายละเอียดจะแบ่งกันแต่ในภาพรวมอ่ะเราจะต้องแต่งทนายร่วมกันทั้งหมด
อืม
ครับผม
แสดงว่าทั้ง18คนนี้ก็คือต้องทั้งผู้หญิงด้วยอะไรต้องรวมหมดเลยนะฮะ
ใช่ครับทนายใช้ รวมกันหมดเพื่อว่าจะได้คุย มันมีรายละเอียดบางเรื่องที่ทนายคนนี้อยากทราบแต่ว่าเป็นทนายอีกคนหนึ่งทำคราวนี้จะไม่มีแล้วกลายว่าเราแต่งทนายกันหมดทุกคนเลย ทุกทนายทุกคนจะเป็นทนายให้กับผู้ต้องหาทั้ง18คน
อืม
จะทำให้เราทำให้การทำงานมันคล่องตัวมากขึ้น
แสดงว่าการถ้าเกิดการขึ้นศาลจะมันจะเบิกความมาที่ทางเดียวกันหมด
อืม
ก็เป็นคดีจะรูปแบบในจะเป็นการสู้คดีร่วมกัน สู้คดีร่วมกัน
อืม
ครับผม
แล้วตั้งแต่ที่เราเข้าไปเนี่ยนอกจากบอสพอลแล้วก็บอสคนอื่นๆเราได้คุยกับบอสดาราด้วยไหมคะ
ครับ วันนี้ต้องคุย
อืม
วันนี้จะได้คุยแล้ว
อืม
ครับผม
วันนี้ก็ต้องขอคุยกับคุณกันคุณแซมแล้วก็คุณมินอย่างคุณมินไง
คุณมีนเดี๋ยวจะเป็นอีก ชุดหนึ่งเขาทำผมยังไม่ได้ข้ามไปฝั่งดวงจันทร์หญิงดวงจันทร์หญิงเลย
แล้วตัวทนายเองต้องข้ามไปคุยกับคุณมินไหมฮะ
เดี๋ยวต้องข้ามไปคุยเหมือนกัน
ข้ามไปคุยเหมือนกันวันนี้ไหมฮะ
ครับผม ไม่ใช่วันนี้พี่ <laughs> วันนี้ไม่ได้เท่าไหร่
แสดงว่าวันนี้หลักๆก็อาจจะได้คุยกับบอสดาราแล้วก็จะได้รู้ว่าแนวทางเป็นยังไง
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืมแล้วเบื้องต้นตอนนี้เห็นบอกว่ามีการแจ้งความกับใครบ้างหรือยังคะตั้งแต่ที่
ทางทีมฟ้องกลับเพิ่งรับหนังสือมอบอำนาจเมื่อวานเขาเตรียมเข้าไปดำเนินการแล้วครับ ครับผมหลังจากที่ผม วันเนี้ยถ้าเกิดว่าเอกสาร จากที่จะต้องยื่นให้ DSI ของผมคุณพอเซ็นออกมาทันนะผมก็จะไป DSI ต่อ เพื่อที่ว่าจะเปิดหัวเรื่องไว้แล้วก็เดี๋ยวทนายอีกชุดหนึ่งเขาก็จะไปดำเนินคดี
รายละเอียดที่จะไป DSI เนี่ยจะไปอะไรยังไงบ้าง
คือดีวันดีผมเมื่อวานผมประชุมกับทางทีมผู้ขายของบริษัทนะของบริษัทดิไอคอนไอ้ที่คดีพวกแม่ทีมอะครับพวกแม่ทีมเมื่อคืนเขาประชุมกันทุกสายเลยเราก็เลยนั่งคุยกันว่าเดี๋ยววันเราจะเริ่มเอาพยานเข้ามาวันไหนความพร้อมของทีมพยานของพยานทั้งหมด 2,000 กว่าคนเนี่ยเขาจะจัดสรรยังไงให้มันแล้วมันลงล็อกเนาะก็ประชุมกันคร่าวๆ คราวนี้ก็เป็นหน้าที่ที่ผมต้องไปคุยทาง DSI ว่าทาง DSI ท่านมีกำลังมากพอที่จะสอบสวนได้วันละกี่คน ถ้าเป็นวันละ10คน เราก็จะได้จัดสรรพยานมา วันละ10คน ถ้าท่านได้วันละ50คนก็จัดสรรวันละ50คนจะมาเรื่อยๆจนกว่าจะครบจำนวนที่เรารวบรวมพยานได้
ใน 2,000 กว่าคนที่เขารับปากแน่นอนใช่ไหมคะว่าจะมา
ครับ เป็นค่อนข้างปึกครับเรื่องนี้ ระบากแน่นอนว่าจะมา
ถอนแจ้งความแล้วด้วยใช่ไหม
มีข่าวว่าอย่างนั้นแต่จริงๆคดีมันถอนไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอาญาแผ่นดิน
ครับ
คือไปแจ้งความประสงค์ว่าไม่ติดใจดำเนินคดีแต่ตำรวจก็ไม่หยุดไง ตำรวจก็เดินเกมเดินคดีเขาต่อก็ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่ ครับเปลี่ยนหน่วยงานแต่เรื่องข้อหาพรบ พระราชกำหนดกู้ยืมเงินที่เป็นการฉ้อโกงประชาชนว่าจะเข้าข่ายหรือไม่ก็เป็นเรื่องของทาง DSI ท่านต้องพิจารณาร่วมกับหน่วยงานอื่นแล้ว ว่าในกรณีของเราพยานหลักฐานของเราเข้าหรือเปล่าถ้าเข้าก็ยินดีต่อสู้คดี
มันมีข้อมูลจากทาง
ครับ
DSI บอกว่ามีเส้นทางการเงินประมาณสัก 2.5 ล้านที่โอนเข้าบัญชีของแม่ นักการเมืองสอเสือที่เป็นบัญชีบอสพอลตรงนี้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงยังไงบ้าง
ยังไม่ตรวจสอบครับแต่เท่าที่สอบถามมาบ้างครับก็ เป็นเรื่องเงินทำบุญซะส่วนใหญ่ ครับผม
เป็นลักษณะของการทำบุญร่วมกันเหรอคะหรือว่าโอนไปให้
ใช่ใช่ใช่ทำบุญร่วมกัน
แล้วทำไมต้องโอนไปบัญชีแม่
ก็แม่เขาทำบุญ
แม่เขาเชิญชวนทำบุญเนี่ย
ใช่ ก็แม่เขาทำบุญทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็โอนไปบัญชีแม่ร่วมบุญกันเฉยๆไม่ได้มีอะไรเป็นพิเศษ กันหลัก
ค่ะหลังจากที่เข้าพบแล้วนะคะทาง ทนายวิทูลนะคะก็ได้ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนเพิ่มเติมนะคะว่าประเด็นหลักที่ได้รับมอบหมายจากบอสพอที่จะต้องนำมาทำอย่างเร่งด่วนก็คือในวันพรุ่งนี้เวลา 10 นาฬิกาค่ะจะเดินทางไปที่กรมสอบสวนคดีพิเศษเพื่อยื่นหนังสือใน 2 ประเด็นคือ 1. สอบถามเรื่องรายละเอียดการนำพยานฝ่ายตนเองกว่า 2,000 คนเข้าให้ปากคำว่าจะต้องไปให้ปากคำที่ DSI หรือปคบ.รวมถึงสอบถามศักยภาพของเจ้าหน้าที่ว่าในแต่ละวันจะสอบปากคำได้กี่คน โดยตนวางแผนไว้ว่าหากสามารถสอบปากคำได้วันละ 120 คน จะใช้เวลาเพียง 20 วันในการสอบปากคำ เสร็จทันส่งสำนวน แต่หากรับได้ไม่ถึงจำนวนที่วางไว้ ก็จะใช้เวลาในการสอบปากคำนานขึ้น นอกจากนี้จะขอให้ DSI ออกหมายเรียกให้สมาชิก ดิไอคอนกรุ๊ป ที่ไม่ยอมเข้ามาแจ้งความกว่า 200,000 คน เข้ามาให้ปากคำด้วย ซึ่งหากมีหมายเรียกก็ต้องเข้ามาให้ปากคำ และ 2 ขอให้ DSI พิจารณาดำเนินคดีกับนายเอกภพเหลืองประเสริฐ ผู้ก่อตั้งเพจสายไหมต้องรอด และพยานที่นายเอกภพพามา กรณีที่นำพยานเท็จเข้ามาพบตำรวจ และอ้างว่า DSI เป็นหนึ่งในหน่วยงานที่เรียกรับเงินจาก ดิไอคอน ทำให้ DSI ได้รับความเสียหาย ซึ่ง DSI จะดำเนินคดีหรือไม่ก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณา ส่วนที่ DSI ตรวจพบเส้นทางการเงินบอสพอลมีการโอนเงิน 2.5 ล้านบาท ให้กับแม่ของนักการเมืองสอ ตนเองได้สอบถามกับบอสพอลแล้วยืนยันว่าเป็นการโอนเงินทำบุญ โดยตนเองไม่แน่ใจยอดเงินว่าโอนครั้งละเท่าไหร่และกี่ครั้ง เนื่องจากยังไม่เห็นเอกสาร แต่ทราบว่ามีการโอนให้บ่อยครั้ง มีทั้งหลักหมื่นและหลักแสน ไปต่อกันที่ประเด็นต่างประเทศค่ะ โดนัลด์ทรัมป์สวมเสื้อกั๊กคนเก็บขยะหาเสียง ขณะที่แฮร์ริสขอคะแนนจากกลุ่มมีสิทธิ์ครั้งแรกค่ะ สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ 31 ตุลาคมว่า นายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ และตัวแทนพรรครีพับลิกัน ขึ้นเวทีปราศรัยหาเสียงที่เมืองกรีนเบย์ในรัฐวิสคอนซิน ซึ่งเป็นหนึ่งใน swing state ของการเลือกตั้งครั้งนี้เมื่อวันพุธที่ผ่านมา ทั้งนี้ทรัมป์เรียกเสียงฮือฮาด้วยการสวมเสื้อกั๊กสีส้มที่มีแถบสะท้อนแสง ซึ่งเป็นเครื่องแบบของพนักงานเก็บขยะ และขับรถบรรทุกเก็บขยะด้วยตัวเอง การแสดงออกดังกล่าวของอดีตผู้นำสหรัฐ คล้ายเป็นการตอบโต้ กรณีที่ประธานาธิบดีโจไบเดนกล่าวถึงการที่หนึ่งในผู้พูดเปิดเวทีหาเสียงของนายโดนัลด์ทรัมป์ที่นครนิวยอร์กเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา เปรียบเทียบเปอร์โตริโกเกาะขยะลอยน้ำว่าขยะที่เขามองเห็นคือบรรดาผู้สนับสนุนของทรัมป์ ขณะที่ทำเนียบขาวออกแถลงการชี้แจงว่าคำพูดของไบเดนว่าเป็นการพุ่งเป้าไปที่วาทกรรมสร้างความเกลียดชัง ไม่ได้หมายถึงประชาชนที่สนับสนุนทรัมป์แต่อย่างใด อย่างไรก็ตามทรัมป์กล่าวถึงเรื่องนี้อีกครั้งที่รัฐวิสคอนซิน ว่าคำกล่าวของไบเดนน่าจะหมายถึงนางกมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีและตัวแทนพรรคเดโมแครตมากกว่า เนื่องจากอีกฝ่ายเป็นบุคคลที่แย่มาก เกี่ยวกับผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ทรัมป์กล่าวว่าไม่ว่าจะแพ้ชนะหรือว่าเสมอ หากไม่มีหลักฐานบ่งชี้ชัดว่ามีการทุจริตเกิดขึ้น เขายินดียอมรับผลการนับคะแนน ทั้งนี้ยังไม่มีความชัดเจนว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจะส่งผลกระทบต่อนางกมลาแฮร์ริส รองประธานาธิบดี และตัวแทนพรรคเดโมแครตในการเลือกตั้งวันที่ 5 พฤศจิกายนนี้มากน้อยเพียงใด เนื่องจากสื่อมวลชนทยอยรายงานเรื่องนี้ หลังเธอเพิ่งเสร็จสิ้นการปราศัยที่กรุงวอชิงตัน เรียกร้องทุกฝ่ายในสังคมอเมริกันก้าวข้ามผ่านดราม่าและความขัดแย้ง และเธอเดินสายต่อไปยังเมืองเมดิสันในรัฐวิสคอนซินเพื่อขอคะแนนเสียงจากกลุ่มวัยรุ่นที่จะใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งนี้เป็นครั้งแรก และทั้งหมดนี้นะคะก็คือรวมข่าวเด่นประเด็นร้อนกับข่าวมื้อเย็นค่ะ พบกันใหม่ในทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 17 นาฬิกาเป็นต้นไปทาง Dailynews Online นะคะ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามในช่องทางออนไลน์ของทาง Daily News ค่ะ วันนี้ดิฉันมนชยาคุจูลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ